ดวงชะตาราศีสิงห์เกณฑ์ดวงของท่านในช่วงปลายเดือนมกราคม เริ่มกันตั้งแต่วันจันทร์ที่ 20 มกราคม ไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม ในช่วงนี้ต้องถือคำสุภาษิตที่ว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ถือว่าดีที่สุดในช่วงนี้ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายการพยากรณ์ดวงชะตา สำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ ในช่วงปลายเดือนมกราคม ซึ่งคำทำนายคำพยากรณ์ดวงชะตานั้นเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง สำหรับดวงชะตาของชาวราศีสิงห์เข้าสู่ในช่วงปลายเดือนมกราคมเป็นต้นไปนั้น ดูเหมือนว่าดวงของท่านก็ยังคงแรงต่อเนื่องไม่ใช่ว่าต่อแต่นี้ไปชีวิตดวงชะตาของท่าน ท่านนั้นจะไม่พบเจอกับอุปสรรค แน่นอนว่าอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆนั้นย่อมมีเกิดขึ้นกับท่านอย่างแน่นอน แต่ก็จะแตกต่างจากในช่วงอดีตหรือในช่วงที่ผ่านมาชาวราศีสิงห์ปัญหาที่ท่านจะพบเจอหรืออุปสรรคที่เข้ามากีดขวางท่านนั้นดูเหมือนว่าท่านจะพบเจอกับหนทางวิธีแก้ไขได้อย่างง่ายดาย ซึ่งค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างจากในช่วงก่อนหน้านี้เป็นอย่างมาก และในช่วงปลายเดือนมกราคมดาวใหญ่ถือว่าค่อนข้างที่จะส่งผลดีการที่ดาวใหญ่โคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งย้ายราศีค่อนข้างที่จะส่งผลที่ดีส่งผลบวกให้กับชาวราศีสิงห์ยิ่งนัก ชาวราศีสิงห์นับแต่นี้ไป ไม่ว่าจะเป็นเวลาจังหวะโอกาสต่างๆซึ่งทั้งหมดดูเหมือนจะอยู่ถูกที่ถูกเวลากับชาวราศีสิงห์ยิ่งนัก ทุกอย่างจะเข้ามาเกื้อหนุนให้ดวงชะตาของท่านนั้น เปรียบเสมือนว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงปลายเดือนหลายสิ่งหลายอย่างนั้นค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ของท่านดาวการเงินต่อจากนี้เรียกได้ว่าอยู่ในเส้นทางที่ดีเจอจ้าเจอจรัสโดดเด่นเป็นอย่างมากเงินทองในช่วงปลายเดือนนั้นจะไม่ขาดมือท่านจะได้เงินได้ทองจากความสามารถของตัวท่านเองเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวท่านนั้นมีความขยันมากในช่วงปลายเดือน ทำให้ท่านนั้นได้เงินได้ทองไม่ว่าจะเป็นจากอาชีพเสริมท่านจะได้เงินได้ทองจากความสามารถของท่านแต่ในช่วงระยะเวลาเดียวกันชาวราศีสิงห์ตัวท่านนั้นจะเอ่ยปากขอเรี่ยวขอแรงหรือใช้ใครไหว้วานใครให้ไปทำธุระ รวมไปถึงการใช้บริวารใช้ลูกน้องในช่วงระยะเวลาปลายเดือนนี้ค่อนข้างที่จะติดขัดค่อนข้างที่จะไม่ราบรื่นงานของท่านนั้นค่อนข้างที่จะไม่เดินไม่มีความคืบหน้าเกิดขึ้นก็จะเป็นตัวท่านนั้นต้องเข้าไปดูแลต้องเข้าไปมีส่วนรับผิดชอบ รวมไปถึงตัวท่านนั้น จะต้องเข้าไปดูแลตรวจงานด้วยตัวของท่านเองมิฉะนั้นงานของท่านก็จะไม่เดินมิฉะนั้นงานของท่านก็จะไม่เสร็จ ก็เรียกได้ว่าในตอนนี้ยืมจมูกคนอื่นหายใจไม่ได้อย่างแน่นอนสำหรับชาวราศีสิงห์ ตัวท่านต้องทำด้วยตัวเองหลายสิ่งหลายอย่างนั้นตัวท่านนั้นต้องเข้าไปดูเข้าไปจัดการ มีโอกาสที่งานของท่านนั้นจะสำเร็จเพราะตัวท่านหากอาศัยไว้วานคนอื่นดูแล้วค่อนข้างที่จะยากเอาการเลยทีเดียวในตอนนี้ สำหรับการงานของชาวราศีสิงห์ในช่วงปลายเดือนมกราคม ชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ดวงชะตาของท่านนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นเกือบทุกๆด้าน โดยเฉพาะการงานแล้วทุกอย่างจะดูดีจะดูสะดวกสบายกว่าในช่วงที่ผ่านมา งานประจำของชาวราศีสิงห์นั้นในช่วงปลายเดือนดูเหมือนว่าจะมีความมั่นคงเกิดขึ้น ชาวราศีสิงห์ต่อจากนี้ไปตัวท่านนั้นจะมีส่วนร่วมกับงานต่างๆยิ่งเป็นงานสำคัญนั้นจะต้องผ่านมือท่านอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์โครงการทุกสิ่งทุกอย่างที่สำคัญจะมีชื่อของชาวราศีสิงห์เข้าไปเกี่ยวข้องเข้าไปมีบทบาทมีส่วนร่วม และในเร็ววันนี้ชาวราศีสิงห์ดูเหมือนท่านจะได้รับโอกาสพิเศษในช่วงปลายเดือน มีโอกาสที่ตัวท่านจะก้าวไปสู่ความก้าวหน้า ความสำเร็จทางด้านการงานตำแหน่งสำคัญสำคัญนั้นรอท่านอยู่มีโอกาสสำคัญจะวิ่งเข้าหาท่าน ราศีสิงห์ในตอนนี้ดูเหมือนว่าตัวท่านนั้นมีโอกาสจะพบเจอกับสิ่งแปลกใหม่สิ่งท้าทายต่างๆเข้ามา ตัวท่านนั้นจะสามารถมองเห็นโอกาสที่แตกต่างไปจากคนอื่น รวมไปถึงตัวท่านนั้นจะได้โอกาสดีๆโอกาสพิเศษจากคนที่หวังดีมีโอกาสที่ท่านนั้นจะได้รับข้อเสนอพิเศษจากคนรอบตัวไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวท่านรวมไปถึงหัวหน้าผู้บังคับบัญชา จะเปิดโอกาสจะทดสอบท่านมีเกณฑ์มีโอกาสที่การงานของท่านจะเปลี่ยนไปในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้เป็นต้นไป แต่สิ่งที่ชาวราศีสิงห์ในช่วงปลายเดือนมกราคมหรือช่วงรอยต่อของเดือนกุมภาพันธ์สิ่งที่ท่านนั้นต้องให้ความสำคัญสิ่งที่ท่านอย่ามองข้ามอย่าละเลย นั่นก็คือการที่ตัวท่านนั้นสั่งงานหรืออาศัยไหว้วานใครดูแล้วงานจะไม่คืบหน้าหรืออาจจะเกิดปัญหาขอให้ท่านนั้นเข้าไปดูเข้าไปเช็คเข้าไปตรวจสอบด้วยตัวเองเชื่อว่าหากท่านเข้าไปดูแลเข้าไปสอดส่องหลายสิ่งหลายอย่างนั้นที่เป็นอุปสรรคท่านจะสามารถแก้ไขและเคลียร์ได้ทันเวลาไม่มีผลกระทบส่งผลกระทบกับงานของท่าน แต่ถ้าหากท่านไว้ใจคนอื่นมากเกินไป ระวังงานจะเกิดปัญหา ระวังมีอุปสรรคเกิดขึ้นกับท่านและท่านจะต้องเสียเวลามาแก้ไขก็ขอให้ท่านให้ความสำคัญในข้อนี้เอาไว้ให้ดี สำหรับการเงินของชาวราศีสิงห์ในช่วงปลายเดือนมกราคม ชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ดูเหมือนว่าท่านจะหาเงินได้ง่ายหาเงินได้คล่องมองเห็นอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไรก็มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้เงินได้ทองเข้ากระเป๋า ถึงแม้ว่าท่านนั้นค่อนข้างที่จะเหนื่อย ท่านทำเองแทบจะทุกขั้นตอนเริ่มตั้งแต่0ไปยัน10ท่านค่อนข้างที่จะต้องมีส่วนร่วมต้องเข้าไปทำ 100% หากท่านอาศัยไหว้วานใครหรือให้ใครเป็นธุระปะปังให้ค่อนข้างที่จะล้มเหลวค่อนข้างที่จะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีชาวราศีสิงห์ในตอนนี้ต้องบอกว่าตัวท่านนั้นตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอย่างแท้จริงในตอนนี้ตัวท่านจะสำเร็จได้ตัวท่านนั้นก็ต้องมีความมานะต้องเหนื่อยแต่เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะไปได้ดีและเงินจะหลั่งไหลเข้ากระเป๋าของท่านไม่ว่าจะเป็นงานเสริมก็ดีอาชีพพิเศษรวมไปถึงรายได้หลักรายได้ประจำมีโอกาสมีเกณฑ์ที่เงินทองจะเพิ่มพูนมากขึ้น และยังคงรวมไปถึงในตอนนี้มีโอกาสที่ท่านเจรจาค้าขายรวมไปถึงสิ่งของที่ท่านต้องการจะขายจะเปลี่ยนมือมีเกณฑ์สูงที่ท่านจะได้เงินก้อนเข้ากระเป๋า แต่ตัวท่านนั้นจะต้องมีการเจรจาตกลงซื้อขายการทำสัญญาขอให้ท่านเน้นย้ำในจุดนี้เอาไว้ด้วยระมัดระวังหากมีการเร่งรีบมีความรีบร้อนเกินไปอาจจะทำให้เกิดปัญหาอาจจะทำให้ตัวท่านนั้นเสียเปรียบในข้อสัญญาในข้อตกลงก็ขอให้ท่านนั้นพิจารณาให้ดีใช้ความรอบคอบเข้ามาช่วยใช้สติปัญญาใช้เหตุผลในการตัดสินใจ ทุกสิ่งทุกอย่างจะไปได้ดีอย่างแน่นอนสำหรับการเงินของชาวราศีสิงห์ และสำหรับเรื่องการเงินของท่านสิ่งที่ท่านต้องให้ความสำคัญในช่วงปลายเดือนมกราคม ชาวราศีสิงห์จะมี2สิ่งด้วยกันที่ท่านต้องระวังต้องเน้นย้ำในช่วงนี้ให้ดีสิ่งแรกตัวท่านนั้นหาเงินได้ง่ายหาเงินได้คล่องชาวราศีสิงห์ตัวท่านนั้นควรที่จะวางแผนการเงินของท่านให้ดี มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ในช่วงปลายเดือนมกราคม สิ่งของที่ท่านใช้อยู่เป็นประจำหรือแม้แต่ข้าวของเครื่องใช้สิ่งจำเป็นจะเกิดชำรุดจะเกิดสูญหายมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะต้องเสียเงินเสียทองในการซ่อมบำรุงรักษาขอให้ท่านวางแผนการเงินของท่านให้ดีมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะมีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เกิดขึ้น และข้อที่2ชาวราศีสิงห์ในช่วงปลายเดือนมกราคมมีเกณฑ์มีโอกาสสูงเหลือเกินที่ท่านจะต้องหนักอกหนักใจเกี่ยวกับการเงินจะมีคนที่ท่านให้ความเคารพนับถือหรือแม้แต่จะมีคนใกล้ตัวของท่านเข้ามาวุ่นวายกับทรัพย์สินเงินทองของท่านไม่ว่าจะเป็นการขอหยิบขอยืมรวมไปถึงขอความช่วยเหลือจากท่านด้วยการให้ท่านนั้นค้ำประกันในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการค้ำประกันด้วยหลักทรัพย์หรือแม้แต่การค้ำประกันด้วยตำแหน่งก็ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดีมีโอกาสที่ปัญหาต่างๆนั้นจะมาตกอยู่กับท่านชาวราศีสิงห์จะทำอะไรก็ขอให้คิดให้รอบคอบระมัดระวังความใจอ่อนความใจดีของตัวท่านเองจะนำภัยจะนำปัญหามาให้ท่านต้องแก้ก็ขอให้ท่านให้ความสำคัญในข้อนี้เอาไว้ สำหรับด้านสุขภาพของชาวราศีสิงห์ในช่วงปลายเดือนมกราคม สำหรับชาวราศีสิงห์บางท่านในช่วงที่ผ่านมาท่านอาจจะมีอาการไม่สบายเจ็บหัวปวดท้องไม่สบายออดออดแอดแอดเป็นให้หายอยู่เป็นประจำ แต่ในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้ดูเหมือนว่าอาการเหล่านั้นจะเบาจะซาจะทุเลาลงมีเกณฑ์มีโอกาสที่ท่านนั้นจะได้รักษาถูกจุดถูกที่ ทำให้อาการเจ็บหัวปวดท้องที่ท่านเป็นอยู่เป็นประจำในช่วงที่ผ่านมานั้นในช่วงถัดจากนี้ไปทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นท่านจะกลับมามีสุขภาพร่างกายที่ดีดีวันดีคืนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในช่วงปลายเดือนมกราคมภาพรวมก็ถือว่าท่านดีในหลายๆเรื่องดีในหลายๆด้าน แต่ตัวท่านนั้นค่อนข้างที่จะต้องเหนื่อยต้องลงมือเองในหลายๆสิ่งเช่นกัน ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ และคลิปนี้ชาวราศีสิงห์ท่านใดที่ฟังแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ ขอแรงใจด้วยการกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับแล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านประสบความสำเร็จคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดหวังสิ่งใดในสิ่งที่ดีก็ขอให้สมหวังสมปรารถนา แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ